รถยางแตกรถยางแตก ระเบิดรถยางระเบิด
ขี่รถมาถึงอีกว้าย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  นี่ก็ขี่รถมาเนี่ยถึงนั่นที่ย่าพอดีเลยเนี่ยนั่นที่ย่าดี
รถยางแตกดังปุ้มเลย รถยางแตก นู่นคันนู้นสีขาวกระบะ สีขาว คันนั้นสีขาวกระบะ รถยางระเบิด
โอ้รถตกกลางถนนไปเลย
สีขาว แม่ รถ
อ้าวเราก็นึกว่า
มัน
ล้อ
ระเบิดตรงนั้นน่ะ
ระเบิด
ล้อมันระเบิดตรงนั้นมันถลายมาตรงนู้น
ถลายข้ามไปนู่นเลยเหรอ
หนูได้ยินพี่เขาบอกพี่คนสีส้มคนนั้นน่ะ
อ๋อ
คนเฝ้าที่เนี่ย มึงเข้าปั๊มอ่ะ
อ๋อ ชนกับรถอะไรไหม
ไม่
ไม่มีอะไร
รถมันตีลังกาด้วย
ยางระเบิดใช่ไหม
รถมันตีลังกา
เราก็ว่าเอ๊ะรถนึกว่ารถสิบล้อด้วยยางระเบิด
รถมันตีลังกาด้วย แม่ถ้าพังยับแบบนั้นรถมันตีลังกาด้วยแม่
ยางมันระเบิด เออเนี่ยยางระเบิดอยู่ตรงนี้ทางมายังตกตลอดอยู่ เติมน้ำมัน ตกใจ คิดว่ามาอะไรคนก็เลยมันจะมีไอ้นี่
ยางระเบิด
โอ้ มาลูกมา
Kendo ถ่ายช้าซะแล้วตอนมันลงไม่ถ่ายเว้ย
ซูมเข้าสิ